Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับ โอเคครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมก็เรามาอยู่ใน ID 2 เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ลุงยุทธนะครับผมได้ไปตามหารูบี้นะครับผม ID สายฟรีของลุงยุทธเนี่ยไปตามหารูบี้มาได้แบบฟรีๆเลยครับคิดดูครับฟรีสุดๆครับคือได้มาแบบฟรีๆเลยนะครับนี่ครับผมโอ้โห 10,000 เกือบ 1,000 เกือบ 11,000 บี้นะครับผมก็ไปหามาแถวแถว กำแพงวัดแถวแถวตามบ้านของลุงเองนะไปเดินไม้เกี่ยมานะครับผมสำหรับรูบี้ที่ได้มานะฮะก็ประมาณถ้าตีเป็นแพ็คก็ประมาณ 11 แพ็คนะถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าแพ็คหนึ่งราคาเท่าไหร่ก็ไปที่เพจ LUNG YUT Channel ได้เลยนะครับผมรับเติมรูบี้ราคาถูกมีทุกแพ็คมากมายเลยทีเดียวนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปที่ตู้กันเลยแล้วกันนะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะครับผมวันนี้เราก้าวสู่ EP 2 นะฮะแต่ลุงยุทธจะมีจำกัดอยู่นะคือถ้าเกิดเปิดได้อนูบิสก็คือจะจบ EP 2 นะครับผมแต่ถ้าเกิดเปิดไปแล้วมันเกลือมากๆอาจจะหยุดไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ไปต่อ EP 3 นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดดวงมันไปไม่ไหวแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มานะเพราะว่าตู้เนี่ยครับผมมันเป็นตู้รวม Ranger แสงนะครับผมซึ่งมันมี Ranger มากมายนะฮะก็มีไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับอานูบิสนะครับผมบาวร็อก บอสไอเนี่ยบอสชื่อบอสอะไรวะทุกคนบอสหัวหน้าทีมนะครับผมหรือบอส CEO นะครับแล้วก็มีทางเอ็ดเวิร์ดสเปหรือหนอนแสงนั่นเองนะครับแล้วก็ตามด้วยบราวนักมายากลฝึกหัดซึ่งตัวนี้ติด meta ยาวๆถึงแร่มันจะเยอะแต่มันก็ติด meta โคตรจะนานยาวนานมากๆเลยนะครับผมถ้าได้ก็ดีนะสำหรับบราวมายากลดูดิมันยังมีมูลไอฮอกกี้มาอีกแล้วก็มีเจสสิก้า Necromancer นะฮะแล้วก็มีเจ้าโคนี่บินมาด้วยนะแล้วดูยังมีเทลลี่เด็กอนุบาลมาด้วยนะผมแล้วก็ <laughs> ไอตัวนี้ครับไอตัวนี้คือบอสนักปราบผีนะครับผมโอ้โหคือโคตรรวมตู้แสงนะแล้วดูครับครัชอูคูเรเล่ก็มาฮะดูฮะดูครับหมอดูก็มีครับผมอาม่าเทลาสึเป็นตัวสุดท้ายนะครับคิดดูครับ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัว8ตัว9ตัว10ตัว11ตัว12ตัว13ตัว14ตัวทั้งหมดทุกคนคิดดูว่า14ตัว แล้วมันไม่เพิ่มโอกาสรายตัวแบบนี้ LUNG YUT เนี่ยคิดว่างมเข็มในมหาสมุทรแห่งความเกลือเลยนะครับผม แต่วันนี้เราจะไม่เกลือนะฮะเราจะมาตามหาอนูบิสนะครับผมโอเคขอไปทักทายโดยการกดย้ำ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 แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวเราจะมีสูตร เปิดไปก่อนสัก10ทีถ้าเกิดอนูบิสไม่มาเราก็จะไปทำสูตรสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมมา let's go ไปต่อเลยฮะจังหวะนี้ มันจะได้หยุดแค่ตรงนี้หรือเปล่า EP 2 เราจะได้หยุดหรือเปล่า บัฟก็ให้นักสู้ไซมอนฮะ <laughs> กรรมการแจกใบเหลืองนะครับโบะโอ้โห หมูป่ามูลครับผมตามด้วยเทพีอ่างอาบน้ำนะครับเรียบร้อยฮะบาวซอรัสบอดี้การ์ดสมชายมาในร่างอัลตร้าซะด้วยฮะ โอ้ย เอา หนึ่งครั้งผ่านไปฮะ เรายังไงดีทุกคนเรายังไงดีเราไปหน้าทีมแล้วเราเอาตัวออกให้หมดไหมแล้วตั้งตัวไก่ไว้หนึ่งตัวดีไหมทุกคน ตั้งตัวไก่ตั้งเบาแสงไหมตั้งเบาแสงไหมมันไม่มีเบาแสงนี่ผมอะ ผมออกให้หมดเลยผมเอาออกให้หมดไปเอาออกให้หมดไปเหลือ เอาแสงอะไรก็ได้เรามีผมมี Ranger ธาตุแสงกี่ตัววะเนี่ยผมมี Ranger ธาตุแสงกี่ตัววะเนี่ยโบ๊ะมา มันมีแสงแบบไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เอานี่ผมเอาบาวร็อกมาล่อบาวแสงก็แล้วกันนะครับผมเอาบาวร็อกมาล่อบาวอนูบิสก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวดูซิว่าบาวร็อกจะล่ออนูบิสได้หรือเปล่าครับผมไปฮะ ถ้าเกิดมันมาเนี่ยก็จงจำไว้นะฮะว่าบาวร็อกสามารถเอามายืนหลอกล่ออนูบิสได้นะสำหรับใครที่ตามหาอนูบิสนะครับผม มาสิครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยผมไม่กดข้ามนะบึ๊บแบบ ชุดจิมิโนโครนี่ถังเรือถังโอ๊กนั่นเองป๊าบ แวมไพร์เจมครับ คนบิดลูกโป่งโคนี่ฮะ ป้าบก็ให้นักเวทเจม ป้าบนักเวทเจมเปิ้ล2เลยครับผม พีโก้ริมหาดทรายขาวนะครับผมมาไปกันต่อเลยฮะครั้งที่3ทุกคน มาเอายังไงก่อนผมจะเอายังไงก่อนอนูบิสผมจะมาหรือเปล่าก่อนอนูบิสผมจะมาหรือเปล่าก่อน <laughs> เจ้าสำราญแก่โอ้ยเล่นน้ำโคนี่นี่มันงมเข็มในมหาสมุทรชัดๆโอ้ my god โอ้มาร์ชเมลโล่บาวครับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเรานี่มันไม่ออกเลยเราอย่าซ้ำนะขอร้องเถอะอย่าซ้ำนะผมไม่อยากได้ตัวซ้ำจริงๆโดยเฉพาะไอ้มูนไอฮอกกี้หรือว่าไม่ว่าจะเป็นไอ้บอสปราบผีก็ไม่ได้นะโอ้โหครับมาครับครั้งที่5แล้วทุกคน แล้วแกชาวพี่โก้ครับผมใส่รับสมใจ ปั้นสายลับสมชายแบ็กดีไหมเนี่ยโอ้โหเทพีอาเทนาเอาวะเอาวะมาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ครับเรียบร้อยฮะ5 ครั้งมากับความเกลือทุกคน5 ครั้งมากับความเกลือแล้วเราจะรออะไรล่ะเราก็ไปกันต่อเลยสิ ครั้งที่โอ้ดูดิบอสผู้กำกับ2ตัวแล้วว่ะโอ้โหมันจะไม่ได้จริงๆเหรอวะเนี่ยทุกคนโบ๊ะโอ้โห พูดต้นไม้ลีโอนาร์ด ป๊าบมูลหมูป่า โอ้พุ่มกลับมามันไม่มา2ตัวหรอกจริงๆโอ้โหครับ6 ครั้งแล้วนะทุกคน ครั้งที่7นะพุ่มกลับ <laughs> เกมกลั่นแกล้งผมอย่างหนักหน่วงเลยทุกคนเกมกลั่นแกล้งผมอย่างหนักหน่วงเลยอานูบีสไม่มาวะเดี๋ยวเปลี่ยนตัวเดี๋ยวเปลี่ยนตัวไหมอานูบีส มันออกจากตัวไม่เก่งโอ้โหดูดิบอสหัวหน้าทีมคือจะให้ใจกูครบทั้ง10ตัวเลยเหรอไงโอ้โหครับ7ตัวครับผม โอ้ my god ได้ บอสหัวหน้าทีมมาครับผม7ครั้งแล้วนะทุกคนไปกันต่อเลย7ครั้งแล้วเรา7ครั้งแล้วถือว่าออกดีนะถือว่าออกดีนะถือว่าเรนเจอร์ธาตุแสงมันเป็นตัวยกมันเป็นตัวโหลแล้วอะมันเป็นตัวหลุยแล้วอะทุกคนมันเป็นตัวกากแล้วอะเอาจริงมันเป็นตัวกากแล้วนะทุกคนตอนนี้ที่ใช้ได้มี บามายากลกับอนูบิสนะเอาจริงแล้วที่ใช้ได้จริงๆเลยเจสสิก้าอีกตัวหนึ่งไปแต่ว่าเจสสิก้าก็ใกล้จะอำลาแล้วแหละผมว่าป๊าบหนังยินดีเอ็ดเวิร์ด แฮชริงฮันนี่ครับผม นักเวทเจม นักดำน้ำกู้ภัยครับผมนักดำน้ำกู้ภัยโอ้โหประธาน KSM เรียบร้อยเรียบร้อยครับตู้นี้โอ้โหโลนี้ไปครั้งที่8ป่ะครั้งที่8ป่ะทุกคนน่าจะครั้งที่8นะใช่ไหม ครั้งที่8นะไปกันต่อเลยครับ8 3 27นะ 2,700 รูบี้เนี่ยฮะ มาครับ โอ้โหโอเค โอเคก็ได้สเปรย์เอชเวิร์ดนะเดี๋ยวทำ max เลยนะฮะสำหรับ หนอนแสงนะครับถือว่าใน ID ที่ไม่มีเนี่ยมันก็ ต้องมีนะสำหรับ ID ที่แบบมันต้องมีติดทีมนะโอเค ไปหนอนแสงครั้งที่8ได้หนอนแสงมาทุกคน มันใกล้แล้วมันไม่ได้ซ้ำนะมันไม่ได้ซ้ำมันซ้ำแค่ตัวเดียวGM ได้อยู่ได้อยู่นะ GM นะ ไปครั้งที่9ครั้งที่9ก็ยกเลิกไปก่อนยกเลิกไปก่อนครั้งที่9ครับ ครั้งที่9ครับ <laughs> ผมจะเปิดทั้งวันนะบอกเลยครั้งที่9ครับผมไป let's go มา ครั้งที่9ไปฮะจังหวะนี้โอ้โห โอ้โห ครั้งที่9หรือเปล่าหรือว่าผมนับผิดหรือว่าผมเปิดไปเยอะกว่านั้นแล้วก็ไม่รู้ดิเฮ้ยชุพับฮีเมะครับผม โอ้โหยุคหินทรงผมเอฟโฟนะตัวนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะได้อยู่เล่นได้นะครับผม มันมีบัฟความเร็วหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดโอ้ชาโตโห อินเดียแดงเจสซีก้าครับผมฟองสบู่เอ็ดเวิร์ดซีเครป ครั้งที่10ฮะทุกคนวันนี้เรามา10ครั้งแล้วนะโอ้ผมจะไปอยู่ผมจะไปต่อหรือพอสำนี้ดีครับเนี่ยผมจะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับผมแล้วเราไปต่อที่ EP 3ดีไหมรู้สึกว่ามันจะยาวนานซะเหลือเกินนะ10ครั้งอนุบิสไม่ออกครับผมโบ๊ะเขาโอ้โห รถศึกเจมเวทฮะ โปกรอบ KSM อ่ะเดี๋ยวผมจะดูว่าถ้าแสงตัวต่อไปเป็นตัวอะไรก็ช่างถ้าไม่ใช่อนูบิสผมจะหยุดนะฮะผมจะหยุดแล้วผมจะไปต่อที่ PEP 3นะฮะน้องๆจะได้ลุ้นกันแบบยาวๆครับผมไปฮะแต่ตอนนี้10ครั้งแล้วนะครับผมก็ยังไม่เห็นวี่แววของอนูบิสนะฮะโบ๊ะเรียบร้อย โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับผมมันเป็นนิยามคำพูดของ TK Ranger นะฮะพระเจ้าถ้วยทุยพระเจ้ากล้วยเอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะฮะไปกันต่อฮะครั้งที่11ปั๊บ ดิมหาดพิโก้ โอ้โหช่างทำหมวกมูล เงือกน้อยโคนี่ครับผม เมกาแมชชีนรถศึกเจม อมยิ้มกะโหลกเบา โอ้แชมเปญ โครนี่ครับผมโอ้ครับ11ครั้งฮะยังไม่เห็นวี่แววนะฮะมีตัว meta ติดมาแล้วก็คือ ถือว่าเป็นตัว meta ได้นะเพราะว่าเป็นหนอนแสงนะครับผมทุกคนก็ยังมีใช้อยู่นะฮะดีก master 1ลงไป1 2 3 master นะมีนะ ทุกคนเขาใช้หนอนแสงนะครั้งที่12แล้วทุกคน ผมยังไม่เห็นแสงสักตัว <laughs> เลื่อนหิมะแซลลี่เจ้าสำราญแก่ บุตรชายมังกรดามบี้โอ้โหชุดกิโมโนครับผม ซานเชส อะไรครับเนี่ยทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ12ครั้งแล้วนะ ไปฮะ ครั้งที่13ผมไปรัวเลยไหม13 13 13มาที่มา ไปรัวก็ไม่ออกครับผมครั้งที่13นะไปรัวก็ไม่ออกนะอีกทีหนึ่งไปอีกทีหนึ่งไปโอ้โหแสงมาแสงมา 14ไม่ออกครับผม14ไม่ออก15บ้าครั้งไปแล้วบ้าครั้งไปแล้วLUNG YUT บ้าครั้งไปแล้วครั้งที่15ก็ไม่ออกครับอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เกินโกงเกินไปป่ะเนี่ยเฮ้ย15พอเราบอกว่าอยากได้แสงอีกสักตัวก่อนหยุดมันไม่ยอมออกเลยครับผมทุกคน ครั้งที่16โอ้โหเจสสิก้าก็ไม่ออกครับผมทุกคนโอ้โหผมอยากจะร้องครับครั้งที่16ไปแล้วนะฮะครั้งที่17ปั๊บ โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับแต่เป็นตัวที่เราไม่อยากได้ครับผมเป็นตัว มูลหมอดู <laughs> ตัวตกเบต้าไปแล้วตัวตกเมตาไปแล้วโอ้โห ใช้เล่นกิววอลก็ไม่ได้ด้วยโอ้โห มูลหมอดูครับ มันหมั่นเขี้ยวอ่ะอีกสัก2ทีไปอีกสองทีไปเหลือไว้สัก 5,000 บี้โอ้โหเบาเบาล็อกมาทำไมครับพี่ เบาล็อกมาทำไมครับพี่โอ้โห เกินไปปะเนี่ยไปต่อไปต่อครับอีกทีเดียวครับ อีกทีเดียวปอตัวดูบิดอนุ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 บิดแบะแบะแบะไม่มาโอ้เรียบร้อยครับโอ้โหตอนนี้ที่ขาดนะ ตอนนี้ที่ขาดคืออนุบิสครับผมอนุบิสครับผมแล้วก็บาวมายากลนะฮะแล้วก็ เจ้าตัวเจสสิก้าครับผม3ตัวนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะเก็บมันได้หมดหรือเปล่านะทั้ง3ตัวแต่ผมขอพอแค่นี้ก่อน แล้วเราเอาไว้ต่อ EP 3 นะทุกคนนะโอเคผมก็เรียบร้อยกันไปสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมใน EP 3 ตามล่าเจ้าตัวอนูบิสนะแล้วก็รูบี้จะเหลืออยู่ 5,200 ก็ 5,200 นี่ก็คือหมดก็คือหมดเลยนะไม่เอามาใส่อีกแล้วนะครับผมเพราะว่าผมไปเขี่ยตามกำแพงวัดตามกำแพงบ้านตามต้นไม้บ้านผมเนี่ยมันไม่มีแล้วนะคือมันสุดๆแล้วนะมีแค่นี้นะทุกคนถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับไปหากันต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย